กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ แล้วก็สวัสดีเหล่าสาวกเดอะค็อปทั่วราชอาณาจักรนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับ วันนี้แอนฟิลด์ไม่ได้แค่ร้อนรุ่นะครับแต่มันกำลังลุกเป็นไฟ วันนี้ผมรวบรวมสถานการณ์ล่าสุดมาฝากแฟนๆแบบม้วนเดียวจบเลยนะครับกับ สามประเด็นร้อนแรงชี้ชะตาที่ห้ามกระพริบตานะครับก่อนที่จะไปชมสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับไปดูสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันหน่อยนะครับเพื่อนรักนะครับเพื่อนบ่ทิ้งกันมันบ่เพื่อน เมื่อคืนครับเรียบร้อยแมนยูเปิดบ้านแพ้เอเวอร์ตันนะครับ หนึ่งศูนย์ เป็นจะได้เพื่อนรักมึงสิขึ้น top four แต่มึงถือลูกอมติดคอคิดว่าสิหวานเจี๊ยบเป็นบ่พี่น้องเอ้ยมันบ่ได้ง่ายปานนั้นดอกบักแมนยูเอ้ยเพื่อนยังไงก็ไม่ทิ้งกันนะครับแมนยูแพ้เอเวอร์ตัน หนึ่งศูนย์ นะครับทั้งทั้งที่เอเวอร์ตันเหลือเพียงแค่สิบคนนะฮะนั่นละกูบอกมึงแล้วว่ามึงอย่าว่าสีฝันสูงบักแมนยู ยังไงครับสัปดาห์นี้ทั้งแมนยูและลิเวอร์พูลนะครับแพ้หมดเลยนะครับ เพื่อนก็ไม่ทิ้งกันใช่ไหมล่ะนะฮะกูบอกมึงแล้วว่ามึงสีอย่าสีเฮาหลาย นั่นละเป็นอย่างไรล่ะเงียบเลย วันนี้ก็มีประเด็นนะครับที่ร้อนแรงในเรื่องของผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลนะครับมาฝากกันร้อนสุดๆจริงๆนะฮะ อ่ะเรื่องแรกนะครับก็คือวิกฤตแอนฟิลด์นะครับผู้บริหารลิเวอร์พูลไม่พอใจอย่างแรงเรียกตัวอาร์เนอ สล็อตเจรจาด่วนภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรื่องที่สองนะฮะ ด่วนที่สุดเลยสล็อตเก้าอี้ร้อนแล้วนะครับตอนนี้ขึ้นเป็นเต็งอันดับที่สองที่จะโดนเด้งพ้นเก้าอี้หลังพ่ายฟอเรสต์ยับแล้วก็เปิดโผห้ากุนซือระดับโลกจ่อเสียบแทนทันที เรื่องที่สามนะครับล่าสุดชาบีอลอนโซเปิดไฟเขียวพร้อมคืนถิ่นแอนฟิลด์ทันทีหากหงแดงติดต่อมานะฮะโอ้ โดยณตอนนี้นะฮะ มันเป็นแบบเหมือนโดมิโนล้มเลยนะฮะท่านผู้ชมเพราะว่าล่าสุดนะครับทางฝั่งของอ่าเรอัลมาดริดมีปัญหานะครับมีคลื่นใต้น้ำในทีมนะครับนั่นก็คือนักเตะเรอัลมาดริดเหมือนไม่เอาชาบีอลอนโซนะครับแล้วข่าวล่าสุดนะครับ ทางฝั่งของซีดีนซีดานเป็นตัวเต็งที่จะมาคุมทีมนะครับเรอัลมาดริดฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ถ้าซีดานมาคุมเรอัลมาดริดอลอนโซจะตกงานนะครับและอลอนโซจะว่างงานแล้วก็ ถ้าหากลิเวอร์พูลติดต่อไปชาบีอลอนโซก็ จะมาคุมทีมลิเวอร์พูลนะครับโอ้ยวันนี้นะข่าวน่าตื่นเต้นจริงๆนะฮะท่านผู้ชม แฟนๆต้องติดตามนะครับโอ้โหทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่ในสรุปข่าวลิเวอร์พูลรอบเช้าประจำที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยนะครับ เราไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะฮะเป็นสื่อจากคอร์ดออฟไซด์นะครับท่านผู้ชมก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยอาร์เนอร์สล็อตนะครับเก้าอี้ร้อนสุดๆนะครับ วิกฤตแอนฟิลด์นะครับผู้บริหารไม่พอใจอย่างแรงเรียกตัวอาร์เนอร์สล็อตเจรจาด่วนภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Breaking News นะครับฟังเส้นสุดท้ายผู้บริหารหงโกรธจัดเรียกสล็อตเข้าพบด่วน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตำแหน่งกุนซือไม่ปลอดภัยอีกต่อไป แอนฟิลด์ระอุถึงขีดสุดนะครับความตึงเครียดพุ่งถึงจุดเดือดหลังผลงานสุดช็อกทำลิเวอร์พูลจมดิ่งอันดับที่ สิบเอ็ด ในศึกพรีเมียร์ลีกความพ่ายแพ้ต่อฟอเรสต์ล่าสุดจุดชนวนให้เกิดการแทรกแซงครั้งใหญ่นะครับ รายงานวงในสุดร้อนแรงเปิดเผยว่าผู้บริหารระดับสูงของสโมสรเห็น มากพอแล้วและไม่พอใจอย่างแรงต่อผลงานอันน่าผิดหวังที่ทีมแพ้ไปถึง แปด นัดจาก สิบเอ็ด เกมหลังสุดในทุกรายการ เจรจาชี้ชะตาสล็อตได้รับคำเตือนสุดท้ายแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือชี้ชัดนะครับว่าความเงียบในห้องประชุมบอร์ดกำลังจะสิ้นสุดลงแล้วผู้นำสโมสรที่โกรธจัดได้กำหนดการเจรจาเร่งด่วนกับกุนซือชาวดัตช์ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า คำขาดการประชุมครั้งนี้ถูกมองว่าเป็นคำเตือนครั้งสุดท้ายโดยบอร์ดบริหารจะเรียกร้องให้มีการปรับปรุงผลการแข่งขันโดยทันที สถานะปัจจุบันแม้สล็อตจะยังไม่ถูกปลดในทันทีแต่แหล่งข่าวเตือนว่าความอดทนของผู้บริหารไม่ได้มีขีดจำกัดและตำแหน่งของเขาที่เคยถูกมองว่าปลอดภัยไม่ได้ปลอดภัยอีกต่อไปแล้ว สารที่ส่งถึงสล็อตชัดเจนเขาได้รับโอกาสสุดท้ายในการนำเรือที่กำลังจมให้กลับเข้าฝั่งมิเช่นนั้นการเปลี่ยนแปลงหัวหน้าโค้ชจะกลายเป็นตัวเลือกที่เป็นรูปธรรมในสัปดาห์ต่อๆไป เก้าอี้ร้อนใครคือตัวเลือกพร้อมเสียบแทนหากสล็อตไม่ได้ไปต่อหรือไปไม่รอด ขณะที่อนาคตของสล็อตแขวนอยู่บนเส้นด้ายนะครับ สารพัดการคาดการณ์ก็เริ่มต้นขึ้นแล้วว่าใครจะก้าวขึ้นมารับตำแหน่งอันร้อนแรงนี้ในช่วงเดือนมกราคม ตัวเลือกผู้ท้าชิงนะฮะ หนึ่ง ชาบีอลอนโซตัวเต็งในฝัน สถานการณ์ของเขาที่เรอัลมาดริดกำลังเริ่มมีปัญหาและมีแรงไว้ว่า เขาเสียห้องแต่งตัวในถิ่นเบอร์นาบิวหากสล็อตไม่รอดดีลนี้อาจกลับมาเป็นไปได้อีกครั้ง สอง อันโดนี อิราราตัวเลือกที่ปลอดภัยผู้จัดการทีมบอร์นมัธสร้างความประทับใจด้วยสไตล์การเล่นที่คล้ายคลึงกับเจอร์เก้นคล็อปและมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกและเป็นทางเลือกที่พร้อมมากอบกู้สถานการณ์ สาม เจอร์เก้นคล็อปช็อกโลกอาจจะเข้ามารักษาการแม้จะลาไปพักผ่อนนะครับแต่สถานการณ์ที่สิ้นหวังได้จุดกระแสข่าวลือให้เขากลับมารับบทบาทผู้รักษาการระยะสั้นเพื่อประคับประคองสถานการณ์โดยเจ้าตัวก็ไม่ได้ปฏิเสธการกลับมาในอนาคตอีกด้วย นาฬิกาของชีวิตอาร์เนอร์สล็อตกำลังนับถอยหลังนะครับการเจรจาชี้ชะตา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่สุดของแอนฟิลด์ในรอบหลายปีเลยทีเดียวนะฮะโอ้โห ก็ต้องบอกว่าถ้าหากแพ้ สองสาม เกมนัดต่อไปเนี่ยมีโอกาสโดนเด้งนะครับไขสิไปทนนะพี่น้องไขสิไปทนลงทุนไปตั้งเยอะนะครับถึงแม้ว่าจะพาทีมคว้าแชมป์ได้นะครับเมื่อกันที่แล้วนะครับ มันก็ไม่ไหวนะครับเพราะลงทุนเยอะ ให้แฟนๆนั้นไปดูกรณีตัวอย่างอย่างเลสเตอร์ซิตี้นะครับในปีที่สร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับที่คุมทีมโดยคาโดลานิเอรีนะครับพอคุมทีมเสร็จฤดูกาลต่อมาเลสเตอร์นะครับ รอแรกที่จะตกชั้นนะครับโดนปลดเลยนะฮะนี่อาจจะเป็นอ่าไทม์ไลน์ที่ใกล้เคียงกันเหมือนที่อาร์เนอร์สล็อตกำลังเจออยู่นะครับท่านผู้ชมนี่แหละครับ อือหือแล้วแฟนๆรอดูนะครับช่วงสัปดาห์นี้นะที่ลิเวอร์พูลมีโปรแกรมนะครับไม่หนักด้วยนะฮะเจอทีมไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่ถ้าหากยังแพ้อีกนะครับรับรองว่าไปแน่นอนนะครับผู้ใดก็ซอยมึงบ่ได้ละสล็อตเอ่ย อ่ะ เราไป ต่อที่ข่าวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับก็เป็นทางสื่อของ ทางด้าน ลิเวอร์พูล ดอท คอม เลยนะฮะ ด่วนนะครับล่าสุดเลยนะฮะด่วนที่สุดสล็อตเก้าอี้ร้อนแล้วนะครับตอนนี้ขึ้นเป็นเต็งอันดับที่สองโดนเด้งพ้นเก้าอี้พรีเมียร์ลีกหลังพ่ายแพ้ฟอเรสต์ยับ แล้วก็เปิดโผห้ากุนซือระดับโลกจ่อเสียบแทนทันที ลิเวอร์พูลเข้าสู่ห้วงวิกฤตหลังความพ่ายแพ้ช็อกโลกต่อนอตติงแฮมฟอเรสต์ สามศูนย์ ทำให้โอกาสที่อาร์เนอ สล็อตจะเป็นผู้จัดการทีมพรีเมียร์ลีกคนต่อไป ที่ถูกปลดพุ่งพรวดแรงกดดันถึงขีดสุดนะครับล่าสุดบอลรับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษได้เปิดรายชื่อห้ายอดกุนซือที่ถูกยกให้เป็นเต็งที่จะเข้ามากู้สถานการณ์ในถิ่นแอนฟิลด์ ช็อกสล็อตทะยานขึ้นตัวเต็งอันดับที่สองโดนไล่ออกสถานการณ์ของอาร์เนอ สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลร้ายถึงสุดขีดนะครับหลังพ่ายแพ้ยับเยินต่อทีมท้ายตารางอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์ สามศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาทำให้ฟอร์มในลีกสูงสุดของหงส์แดงน่าใจหายด้วยสถิติแพ้หกจากเจ็ดนัดหลังสุดจนอันดับรูดไปอยู่ครึ่งล่างของตารางคะแนน ล่าสุดนะครับบอลรับพนันได้ขยับอัตราต่อรองการโดนไล่ออกของสล็อตขึ้นมาอยู่ที่ ห้าต่อหนึ่ง ทำให้เขากลายเป็นตัวเต็งอันดับที่สองที่จะอำลาตำแหน่งผู้จัดการทีมคนต่อไปในพรีเมียร์ลีกทันที มีเพียงดาวเนียลฟังเก้นะครับของลีดยูไนเต็ดเท่านั้นที่เก้าอี้ร้อนกว่านะครับที่เป็นเต็งหนึ่งราคาอยู่ที่ แปดต่อสิบเอ็ด ความกดดันนี้เกิดขึ้นแม้สล็อตจะเคยพาทีมคว้าแชมป์ลีกในฤดูกาลแรกแม้จะมีการทุ่มเงินซื้อซูเปอร์สตาร์อย่าง อิซักเลเวียตเข้าสู่ทีมในช่วงซัมเมอร์แต่ฟอร์มการเล่นในปัจจุบันทำให้การสนับสนุนจากบอร์ดบริหารกำลังถูกท้าทายอย่างหนักนะครับ เจ็ดวันชี้ชะตาบททดสอบโหดวัดใจ เอฟ เอส จี ลิเวอร์พูลกำลังเผชิญกับโปรแกรมชี้เป็นชี้ตายที่ต้องลงสนามสี่เกมสำคัญภายในเจ็ดวัน หนึ่ง ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเปิดบ้านต้อนรับการเยือนพีเอสวีไอนด์โฮเฟนกลางสัปดาห์ สอง พรีเมียร์ลีกสามนัดดวลกับเวสต์แฮมซันเดอร์แลนด์และปิดท้ายด้วยการไปเยือนถิ่นลีดยูไนเต็ดหากผลงานในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนี้ยังคงย่ำแย่ต่อไปนะครับกลุ่มทุน เอฟ เอส จี อาจถูกบีบให้ต้องตัดสินใจยุติความสัมพันธ์กับกุนซือชาวดัตช์ทันที เปิดโผห้าตัวเต็งแทนที่ เจอร์เก้นคล็อปหวนคืนอันดับที่หนึ่ง หากเก้าอี้ของสล็อตพังคลืนลงจริงนะฮะตลาดพนันได้เปิดราคาชื่อห้ายอดกุนซือที่พร้อมเข้ามากอบกู้ลิเวอร์พูลโดยมีชื่อของอดีตเจ้านายใหญ่ขวัญใจโผล่ขึ้นมาเป็นตัวเต็งหนึ่งอย่างน่าตกใจนะครับ เต็งหนึ่งนะฮะเจอร์เก้นคล็อปตอนนี้ว่างงานอยู่นะครับราคาสี่ต่อหนึ่ง อดีตเจ้านายใหญ่ผู้ยิ่งใหญ่แม้เคยปฏิเสธแต่แฟนบอลเชื่อว่าเขาคือคนเดียวที่กู้ทีมได้ เต็งสองนะครับโอลิเวอร์กังเนอร์กุนซือจากคริสตัลพาเลซราคาอยู่ที่ห้าต่อหนึ่งกุนซือสายแท็กติกชาวออสเตรีย สัญญาจะหมดลงในปีสองพันสิบหกเป็นที่จับตามองของหลายทีมยักษ์ใหญ่ เต็งสามอันโดนีอิลาโอลาจากบอร์นมัธราคาอยู่ที่หกต่อหนึ่งโชว์ผลงานน่าประทับใจในช่วงต้นฤดูกาลปี สองพันห้าถึงสองพันสิบหก เต็งสี่อูไนเอเมรี่แอสตันวิลล่าราคาอยู่ที่ สิบสองต่อหนึ่ง ยอดกุนซือผู้ทำแอสตันวิลล่าแข็งแกร่งอย่างต่อเนื่อง เต็งห้าชาบีอลอนโซกุนซือเรอัลมาดริด ราคาอยู่ที่ สิบหกต่อหนึ่ง ตอนนั้นมิดฟิลด์หงแดงที่ปัจจุบันคุมมาดริดโดยเคยพ่ายกับทีมของสล็อตในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้วนะครับ อ่า ลิเวอร์พูลจะตัดสินใจอย่างไรนะครับและสล็อตจะรอดจากเจ็ดวันนรกนี้หรือไม่ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ขึ้นเป็นเต็งสองแล้วนะครับที่จะโดนปลดจากตำแหน่งนะครับ สีรอดว่าอะไรลูกพี่เอ้ยอาร์เนอร์สล็อตเจ็ดเกมนี้นะฮะรับรองอ่าขออภัยเจ็ดวันอันตรายนะครับสำหรับอาร์เนอร์สล็อต เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะฮะจากสื่อเดิมนะครับ ลิเวอร์พูล ดอท คอม นะฮะ ก็เป็นทางด้านการโหวตนะครับออกมาแล้วนะครับว่าจะให้ปลดหรือไม่ปลดนะครับไปฟังกันหน่อย ด่วนแฟนหงไม่ทนแล้วนะฮะมติ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับโหวตปลดอาร์เนอร์สล็อตทันทีสวนทางเนวิลลั่นไร้สาระตำแหน่งยังมั่นคง เมื่อไม่เกี่ยวยั้งแหละบักเนวิลพี่น้องเอ่ยวิกฤตแอนฟิลด์ระอุนะครับอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกำลังเผชิญหน้ากับแรงพิพากษาจากแฟนบอลของตัวเองหลังฟอร์มการเล่นของทีมดิ่งเหวชนะได้เพียงหนึ่งนัดจากเจ็ดนัดเกมลีกล่าสุดนะครับหลังพ่ายแพ้แบบอับอาย สามศูนย์ ถึงสองครั้งให้กับคู่แข่งนะครับไปกับเสียหกเม็ดเลยทีเดียวมติเอกฉันท์ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ชี้ชัดสล็อตอยู่เกินกำหนดแล้ว เสียงเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งกุนซือดังกระหึ่มหลังผลสำรวจจากรากฐานแฟนบอลหลักของสโมสรเผยตัวเลขที่น่าตกใจพวกเขาไม่เชื่อมั่นในตัวกุนซือชาวดัตช์อีกต่อไปแล้ว เสียงเรียกร้องดังกึกก้องจากผู้ร่วมโหวตกว่า สองหมื่น คนในช่อง WhatsApp ของ ลิเวอร์พูล ดอท คอม ตัวเลขชี้ชัดกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย คนนะฮะโดยคิดเป็นเกือบ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวโอ้โหยืนยันว่าการปลดอาร์เนสล็อตจะทำให้หงแดงมีโอกาสที่ดีขึ้น สรุปนะครับแฟนบอลส่วนใหญ่แม้จะยังคงเชื่อว่าสล็อต จะเคยออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ได้อย่างน่าประทับใจแต่ตอนนี้เขาอยู่เกินกำหนดไปแล้วและจำเป็นต้องโบกมือลาแอนฟิลด์ แต่สวนทางอย่างสิ้นเชิงแกลลี่นิวิลนะครับลั่นข่าวลือปลดสล็อตไร้สาระ ท่ามกลางกระแสความไม่พอใจจากแฟนบอลแกลลี่นิวิลอดีตกองหลังแมนยูนะฮะกลับออกมาโต้กลับเสียงวิจารณ์อย่างเผ็ดร้อนโดยยืนยันว่าสล็อตยังคงปลอดภัย ไม่มีทางที่อาร์เนอสล็อตจะตกอยู่ในอันตรายหรือต้องเสียตำแหน่งของเขาไปผมได้ยินเสียงกระซิบกระซาบในโลกโซเชียลมีเดียและความไร้สาระพวกนั้นแต่มันเป็นเรื่องที่ควรลืมไปได้เลยก็คือผู้จัดการทีมที่ดีมากและเป็นผู้นำที่สง่างามอย่างแท้จริงเนวิลกล่าวพร้อมเรียกร้องให้แฟนบอลใช้สติและยอมรับว่านี่คือช่วงเวลาที่ท้าทาย ทางด้านแกรมซูเนสนะครับตำนานหงแดงก็ยังคงเชื่อมั่นว่ากุนซือในวัย สี่สิบเจ็ด ปีรายนี้สามารถพาสโมสรกลับมาทำผลงานได้ดีได้ในลีกที่เรียกร้องมากที่สุดในโลก บทสรุปนะครับตำแหน่งของอาร์เนอ สล็อตจะยังคงเป็นสมรภูมิทางความคิดที่ดูเดือดระหว่างมติเอกฉันท์ของแฟนบอลกับเสียงสนับสนุนจากผู้เชี่ยวชาญระดับตำนานซึ่งทางออกวิกฤตนี้ดูเหมือนจะขึ้นอยู่กับผลงานในสนามเพียงอย่างเดียว คุณคิดว่าอาร์เนอ สล็อตควรได้รับโอกาสให้พาทีมลิเวอร์พูลผ่านพ้นช่วงวิกฤตนี้ไปได้หรือไม่นะครับ อ่า ก็ มันอยู่ที่ผลงานแหละฮะท่านผู้ชมเจ็ดวันนี้นะฮะถ้าผลงานยังแย่อยู่ก็ คงจะโดนปลดนะครับเพราะดูแล้วนะครับข่าวมันแรงจริงๆนะฮะ อ่ะเราไปต่อที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ ก็เป็นทางฝั่งของ ข่าวจาก Transfer Score นะครับ เขาทวีตมานะฮะอ่ะไปดูกันหน่อยช็อกโลกนะครับราชันชุดขาวแตกร้าวนักเตะผนึกกำลังเรียกร้องปลดชาบีอลอนโซทันที มาดริดดูเป็นไฟนะฮะสถานการณ์ภายในสโมสรเรอัลมาดริดกำลังปะทุกันอย่างรุนแรงจนถึงจุดวิกฤตเมื่อมีรายงานด่วนจากแหล่งข่าวระดับสูงว่านักเตะแกนหลักของทีมได้แสดงเจตจำนงร่วมกันอย่างชัดเจนว่าต้องการให้ทีมมีการปลดชาบีอลอนโซออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมโดยทันที ความสัมพันธ์พังทลายห้องแต่งตัวไร้ความไว้วางใจและข่าววงในเปิดเผยถึงสาเหตุของมหากาพย์ครั้งนี้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างอลอนโซกับลูกทีมได้เข้าสู่จุดที่แตกหักอย่างแท้จริงและไม่อาจประสานรอยร้าวให้กลับมาดังเดิมได้อีกต่อไป ความตึงเครียดและความไม่ลงรอยกันได้สะสมจนถึงขีดสุดทำให้บรรยากาศในห้องแต่งตัวเต็มไปด้วยความขัดแย้งและความไม่ไว้วางใจ สถานการณ์นี้ทำให้ขุมกำลังหลักของราชชุดขาวเห็นพ้องต้องกันว่าการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมคือทางออกเดียวที่เหลืออยู่เพื่อรักษาเสถียรภาพของทีมในช่วงเวลาสำคัญ ผู้บริหารเริ่มเห็นพ้องต้องปลดเพื่ออนาคต รายงานของเฮอร์เกซีปีคอนนักข่าวสายมาดริดผู้ที่น่าเชื่อถือได้ ยืนยันว่าแรงกดดันไม่ได้มาจากนักเตะเท่านั้น ผู้บริหารระดับสูงบางรายของสโมสรก็เริ่มมีความคิดเห็นตรงกันว่า ถึงเวลาแล้วที่จะต้องดำเนินการปลดกุนซือรายนี้ วิกฤตครั้งนี้ถือว่าเป็นแรงกดดันมหาศาลที่พุ่งตรงเข้าใส่บอร์ดบริหาร ในการตัดสินใจครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในรอบหลายปี นี่คือมหากาพย์การเปลี่ยนแปลงที่อาจช็อกวงการฟุตบอลโลก เราจะติดตามความคืบหน้าการตัดสินใจชี้ชะตาอนาคตของเรอัลมาดริดอย่างใกล้ชิดนะครับ อ่า ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยชาบีอลอนโซนะครับโดนหนักเลยนะครับ เหมือนบารมีไม่ถึงยังไงก็ไม่รู้นะครับ นักเตะไม่ค่อยไว้วางใจนะครับ ที่แน่ๆเนี่ยมีปัญหานั่นก็คือทางด้านเวนิอุสจูเนียร์นะครับหนักเลยนะครับ ล่าสุดเนี่ยเวนิอุสจูเนียร์ขอขึ้นบัญชีย้ายทีมนะครับ แล้วยังมีเทนอีกนะฮะที่ไม่ค่อยได้ลงสนามนะครับ ตอนนี้ชาบีอลอนโซคือหนักเลยนะฮะ แหล่งข่าวจากสเปนนะครับตีมาแบบนี้มีโอกาสโดนนะครับท่านผู้ชม แต่เราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ ด่วนนะฮะ โอ้โห สุดๆเลยนะครับ ด่วนที่สุดเก้าอี้ชาบีอลอนโซสั่นคลอนลิเวอร์พูลจ้องตามไม่กระพริบซีดาน standby เสียบแทนราชันชุดขาว ฟุตบอลโลกต้องสะเทือนนะครับสถานการณ์ การเมืองในวงการลูกหนังกำลังจะปั่นป่วนครั้งใหญ่เมื่อเก้าอี้กุนซือของชาบีอลอนโซที่คุมทีมเรอัลมาดริดกำลังสั่นคลอนอย่างรุนแรงท่ามกลางรายงานความไม่สงบจากห้องแต่งตัวของราชันชุดขาวแหล่งข่าววงในเปิดเผยสุด exclusive ว่าอลอนโซพร้อมแล้วที่จะก้าวไปข้างหน้าแม้จะเคยเมินโอกาสคุมทัพหงแดงลิเวอร์พูลมาแล้วก็ตาม วิกฤตสล็อตหงแดงเตรียมเปิดประตูรับอดีตตำนาน ขณะที่อนาคตของอาร์เนอร์สล็อตในถิ่นแอนฟิลด์กำลังเข้าขั้นวิกฤตจากฟอร์มที่ย่ำแย่ของหงแดงทำให้บอร์ดบริหารเริ่มไม่ไว้วางใจกุนซือชาวดัตช์เหลือเวลาเพียงถึงเดือนมกราคมนี้เท่านั้นในการพลิกสถานการณ์หากฟอร์มยังไม่กระเตื้องขึ้นเราอาจจะได้เห็นชาบีอลอนโซหวนคืนสู่พรีเมียร์ลีกในสถานะผู้จัดการทีมอย่างสุดช็อกซึ่งถือว่าเป็นข่าวที่น่าตกตะลึงที่สุดแห่งฤดูกาล ราชันชุดขาวเปิดดิวซีดานแผนฉุกเฉินทางด้านฝั่งราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับก็ไม่รอช้าหากอลอนโซตัดสินใจอำลาทีมเพื่อรับงานในถิ่นแอนฟิลด์จริงพวกเขาก็เตรียมแผนสำรองสุดยิ่งใหญ่ มีรายงานมาว่าราชันชุดขาวอาจพิจารณาหันไปดึงตัวเซอร์เดดินซีดานยอดตำนานผู้เคยพาเรอัลมาดริดคว้าแชมป์ยุโรปมาแล้วอย่างยิ่งใหญ่ให้เข้ามารับตำแหน่งเป็นกุนซือกัปตันทัพเพื่อรอการหาผู้จัดการทีมถาวรต่อไป นี่คือสัญญาณความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่อาจเกิดขึ้นได้พร้อมกันทั้งในสเปนและอังกฤษจับตาดูให้ดีบอลกำลังจะกลิ้งครั้งใหญ่นะฮะโอ้ ข่าวนี้แบบสะเทือนจริงๆนะครับท่านผู้ชมโอ้โหข่าวจากสื่อของสเปนนะฮะเราปิดท้ายข่าวนี้กันหน่อยนะครับถึงกับสะเทือนเลยนะฮะข่าวจากทางด้านของชาชาทาโววิเอรีนะครับซึ่งเป็นนักข่าวจาก Sky Sport ของอ่าสวิตเซอร์แลนด์นะครับเขาตีข่าวอย่างนี้นะครับคนนี้เนี่ยเขากำลังดังขึ้นนะครับในการนำเสนอข่าวเพราะเคยนำเสนอข่าวลิเวอร์พูลปิดดีลอิซักนะครับแล้วเป็นจริงนะครับคือนำเสนอก่อนเพื่อนเลยนะครับแล้วข่าวนี้เนี่ยนะครับว่านำเสนอข่าวเกี่ยวกับชาบีอลอนโซมาคุมทีมลิเวอร์พูลนะครับไปฟังกันหน่อยนะครับท่านผู้ชม ด่วนที่สุดอลอนโซเปิดไฟเขียวพร้อมคืนถิ่นแอนฟิลด์ทันทีหากหงแดงติดต่อ ข่าวใหญ่สั่นสะเทือนวงการกุนซือนะฮะแหล่งข่าวรายงานความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญเมื่อชาบีอลอนโซตำนานกองกลางขวัญใจเดอะคัพส่งสัญญาณชัดเจนว่าเขาพร้อมที่จะหวนคืนสู่ถิ่นแอนฟิลด์และเข้ารับตำแหน่งผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลทันทีหากสโมสรติดต่อทาบทามอย่างเป็นทางการ เบื้องหลังการตัดสินใจวิกฤตที่มาดริดคือตัวเร่งการตัดสินใจที่พร้อมจะกลับบ้านในทันทีของอลอนโซไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆเพราะมีรายงานว่าสถานการณ์ปัจจุบันของเขากับเรอัลมาดริดกำลังเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอนครั้งใหญ่ สัญญาณไม่สงบมีรายงานถึงความไม่พอใจและความไม่สงบที่เริ่มก่อตัวขึ้นในหมู่นักเตะทำให้ตำแหน่งของอลอนโซสั่นคลอนมากขึ้นเรื่อยๆ ทางออกสู่เวทีใหญ่สถานการณ์ตึงเครียดนี้อาจเป็นปัจจัยเร่งให้ตำนานรายนี้พร้อมพิจารณาความท้าทายในระดับสูงโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่สโมสรเก่าที่เคยสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ยุโรปเมื่อปี สองพันห้า ความคาดหวังพุ่งทะยานการกลับมาของชายที่แฟนบอลรักที่สุดคนหนึ่งย่อมได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากสาวกหงแดงอย่างไม่ต้องสงสัยข่าวด่วนครั้งนี้จึงเต็มไปด้วยความคาดหวังที่พุ่งทะยานคำถามที่ค้างคาคือลิเวอร์พูลจะตัดสินใจโทรหาขวัญใจรายนี้ทันทีหรือไม่และการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เพื่อพาทีมกลับสู่จุดสูงสุดจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้หรือไม่นี่คือสถานการณ์ที่ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดแบบวินาทีต่อวินาทีนะครับโอ้โห แล้วแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรล่ะครับ ข่าวปลดสล็อตเนี่ยมีทุกๆวันเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยที่สล็อตทำได้ก็คือต้องพาทีมชนะให้ได้ โดยเร็วที่สุดนะครับแล้วก็ต้องมีฟอร์มที่ดีด้วยนะครับเจ็ด วันนี้แหละฮะเจอทีมไม่แข็งแกร่งนะครับเจอพีวีไฮโอเฟนนะครับแล้วก็เจอพวกเวสต์แฮมนะครับทีมที่ไม่แข็งมากนักจะต้องคว้าสามแต้มไม่ได้นะครับแล้วก็ จะต้องชนะแบบฟอร์มดีๆด้วยไม่งั้นเก้าอี้สั่นคลอนแน่นอนนะครับแล้วแฟนๆนะครับคิดเห็นกันอย่างไรอยากให้ใครมาคุมทีมลิเวอร์พูลถ้าหากปลดสล็อตนะครับตัวผมเองอยากได้เจอร์เก้นคล็อปสุดๆเลยนะครับแต่ก็คงจะยากนะครับส่วนชาบีอลอนโซก็มีเรื่องที่วุ่นวายที่เรอัลมาดริดนะครับก็มีโอกาสที่จะ เป็นโดมิโนล้มมาคุมทีมลิเวอร์พูลก็ได้นะครับโอ้โลกฟุตบอลนี่มันสนุกสนานจริงๆนะครับ ให้ได้ติดตามและลุ้นกันนะฮะนี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลรอบเช้าประจำวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับชอบกดไลค์ชอบกดแชร์แล้วก็ฝากเพจท่านแมวไว้ด้วยนะครับเราไปคุยกันที่นั่นสวัสดีครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ